ท่านที่กำลังมองหารถยนต์ ครอบครัว 7 ที่นั่ง ผมอยากแนะนำคันนี้ครับ เกียร์ออโต้ 4 วินนะครับ ขับสนุกชัวร์ พวงมาลัย multifunction นะครับ แอร์ออโต้ หน้าจอระบบสัมผัส นะครับ แอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่ นะครับ เบาะหนังแท้จากศูนย์ ปรับไฟฟ้า นะครับแอร์เป็นระบบแอร์ราวนะครับแอร์เป็นระบบแอร์ราว นะครับ ให้ความเย็น ทุกตารางนิ้วนะครับ เครื่อง ดี เกียร์ดีแชสซีสวย ขับสนุก ขับแน่น ๆ เลย คันนี้ ไม่ผิดหวังครับ
เย่
นี่คือ Toyota Fortuner 3.0V เกียร์ออโต้ 4 วิน รถปี 2010 รถบ้านเดิมๆ สภาพนางฟ้า ราคาแค่ 599,000 บาท ใช้เงินดาวน์0บาท หรือว่าฟรีดาวน์ ผ่อนกันยาวๆ 84 งวด งวดละ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง รถสภาพแบบนี้ น่าใช้มาก ๆ ครับ
ชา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  เย่ สตึงบองโบรชะโอสตึงบองโบรชะโอสตึงบองโบสตึงบองโบรชะโอบองเคยตึกโฮร ทลาดอลบาดดานชะโอบองยัวไดกมอง มองดะนองกบาลชะโอบองยัวไดกมอง สรอยดะนองกบาลชะโอเทลียดอลบาดดานกำเลงว่าสไรลีง ชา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  เย่ អូនមៀប្រាលឹងឆាអូអូនមៀប្រាលឹងឆាអូអូនមៀប្រាលឹងអូនមៀប្រាលឹងឆាអូននាងដើរតាមស្ទឹងកំបត់តាមថ្ងៃឆាអូអុយដើរតាមបងក្រិនបានដើរដៃនាងដើរតាមបងក្រិនបានដើរដៃឆាអូននាងដើរតាមថ្ងៃថ្ងៃលិចចូលនាងដេញ យេអាលីវក្រែលកកចាអូអាលីវក្រែលកកចាអូអាលីវក្រែលកកនើអាលីវក្រែលកកចាអូវាត្រួលរកស្រងធនៀកហៅហើយឆាអូបងដាក់ធនៀកចាំងក្លែងដាច់ព្រូចៃឆាអូបងដាក់ធនៀកចាំងក្លែងដាច់ព្រូចៃឆាអូបងដាក់ធនៀកថ្មីស្រកវ៉ាខិនបងអើយយេអើយស្រកាអុយអើយឆាអូវាដូចស្កាត្រីឆាអូស្រុកាស្រុកាវាដូចស្កាត្រីឆាអូភស្រាមួយពេងឆាអូក្លៀនស៊ីសាច់សាយបានប្រពន្ធមួម៉ាយឆាអូស្ដាយខ្លួនកាន់លោះឆាអូបើបានគ្រូមុំវាស្នំគ្នាខ្លះឆាអូបើ
โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ 3.0V เกียร์ออโต้ 4 วิน ปี 2010 คันนี้ จุดเด่นอยู่ที่เกียร์ออโต้ 4 วิน ขับเคลื่อน 4 ล้อ ล้อแม็ก ทั้ง 4 ล้อ สวยงามและเท่มากๆ ภายในลายไม้ สวยสะอาด แอร์เป็นแบบระบบแอร์ราว เย็นทุกตารางนิ้ว พิเศษสุดๆเบาะหนังแท้จากศูนย์ ปรับได้ด้วยไฟฟ้า กระจกข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้า เรียกว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แอร์แบ็กคู่หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่ รถสวยเครื่องฟิต เกียร์ดี แชสซีไม่ต้องห่วง ช่วงล่างแน่นๆ เรียกว่าราคาแค่ 99,000 บาท ใช้เงินดาวน์0บาท หรือว่าฟรีดาวน์ผ่อน 84 งวด งวดละ 11,000 กว่าบาท ไม่แพงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น รีบจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้